ช่องรากขัทองสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางลาพัฒนาของอาจารย์สุพงศ์เบิดโชควันที่15กรกฎาคม2567แนวทางจำลาวงวดนี้วิ่งรูด3จ่อ30 32และ37เม็ดเดียว35ชุด3ตัว7 3 5 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเปังๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจงให้ช่องรักลังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ